ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกันที่หัวข้อเรื่อง ผลของสนามแม่เหล็กที่กระทำกับอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเนาะ โอเคครับ นักเรียนมาดูกันเลยนะครับว่าเมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอนุภาคบวกหรือว่าอนุภาคลบ เมื่อมันเคลื่อนที่ไปเจอกับบริเวณที่เป็นสนามแม่เหล็ก มันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคครับ นักเรียน ลองดูรูปนี้นิดนึงนะครับ นี่คือรูปของ หลอดรังสีแคโทดครับนักเรียน ตัวหลอดรังสีแคโทดเนี่ยความสามารถของมันเนาะความสามารถของมันเนี่ยก็คือสามารถสร้างอนุภาคได้ครับ อย่างเช่นในรูปเนี่ยอนุภาคที่เขาสร้างครับอนุภาคที่เขาสร้างเนี่ย นี่ครับนักเรียนเห็นเส้นตรงนี้ไหม เส้นตรงนี้ครับอนุภาคที่เขาสร้างครับก็คืออิเล็กตรอนครับนักเรียนอนุภาคที่เขาสร้างก็คืออิเล็กตรอนเนาะ นี่คืออิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่จากขั้ว แคโทดไปขั้วแอโนดเนาะ นักเรียนโดยปกติครับนักเรียนอนุภาคเนี่ยอนุภาคครับไม่ว่าจะเป็นอนุภาคบวกหรือว่าอนุภาคลบเนาะมันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับเห็นเส้นสีแดงไหม อนุภาคมันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนาะนะครับ เพียงแต่ครับนักเรียนปรากฏว่าเมื่ออิเล็กตรอนตัวนี้เนี่ยหรือว่าประจุลบตัวนี้เนี่ยเคลื่อนที่ไปครับปรากฏว่าบริเวณนี้ครับนักเรียนบริเวณนี้ เห็นไหมครับว่าบริเวณนี้เนี่ย มีแผ่นตัวนำอยู่นะครับนักเรียนมีแผ่นตัวนำ เนาะและไอแผ่นตัวนำเนี่ยมันต่ออยู่กับกระแสไฟฟ้า10 โวลต์เห็นไหมต่ออยู่กับความต่างศักย์เนี่ยก็คือให้กระแสไฟฟ้านั่นเอง10 โวลต์มีแผ่นตัวนำ แล้วเราให้กระแสเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดสนามแม่เหล็กนั่นเองครับแสดงว่าไอ้บริเวณแผ่น2อันนี้ครับไอ้บริเวณแผ่น2อันนี้ครับ ไอ้บริเวณแผ่น2อันนี้มันจะต้องมี แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กครับมันจะต้องมีแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กเนาะมันก็เหมือนกับมีขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วใต้นั่นเองเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโดยปกติอนุภาคจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแต่ปรากฏว่าเมื่ออนุภาคตัวนั้น เคลื่อนที่มาครับนักเรียนเห็นไหมเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มาครับมันเคลื่อนที่มาเนาะ ปรากฏว่าพอมันมาเจอกับ สนามแม่เหล็กมันเจอแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กส่งผลให้ประจุเกิดการเบน เห็นไหมครับว่าจากที่มันเป็นเส้นตรงปรากฏว่ามัน มีการเบนเป็นเส้นโค้งเห็นไหมครับ <coughs> ดังนั้นครับสรุปง่ายๆเลยเนาะอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบเมื่อไหร่ที่มันเคลื่อนที่มายังบริเวณที่เป็นสนามแม่เหล็กมันจะเกิดการเบน โอเคครับต่อไปเรามาดูครับวิธีการหาว่าแรงที่กระทำกับประจุมีทิศไปทางไหน เพื่อที่เราจะทราบว่าประจุมันจะเบนไปทางไหนเนาะนักเรียน โอเคครับนักเรียนเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าการหาทิศที่แรงกระทำกับอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เราสามารถหาได้จากสมการนี่นั่นเองนักเรียนนี่นั่นเองเห็นไหม F เท่ากับ QVB F เท่ากับ QVB F ก็คือแรงที่กระทำกับประจุก็คือสิ่งที่เราต้องการหาเนาะF เนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องการหานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวที่เราต้องพิจารณาคืออะไรบ้างอย่างแรกครับก็คือตัว Q Q คือขนาดของประจุเนาะขนาดของประจุนะครับ V ก็คือความเร็วความเร็ว ส่วน B คือสนามแม่เหล็กครับB ก็คือสนามแม่เหล็ก <coughs> นักเรียนมาดูวิธีการครับง่ายๆนะครับ วิธีการเนี่ยเราก็ใช้ นักเรียนถ้าเป็นประจุบวกให้เราใช้กดมือขวา มือขวาอยู่ไหนเอ่ยนี่มือขวาถ้าเป็นประจุลบเราก็ใช้มือซ้ายครับประจุลบก็ใช้มือซ้ายเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการง่ายๆเนาะนักเรียน อย่างแรกครับนักเรียนเขาบอกว่านิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกันแสดงว่านักเรียนต้องทำแบบไหนนักเรียนต้องเรียงชิวแบบนี้ครับนักเรียน ชิดติดกันเลยแล้วก็นิ้วโป้งปล่อยให้เป็นอิสระแบบนี้เห็นไหมครับ นิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกันนิ้วโป้งปล่อยอิสระแบบนี้เลยเนาะ นักเรียนครับวิธีการง่ายๆนิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกันครับแย่ไปยังทิศที่อนุภาคเคลื่อนที่แย่ไปยังทิศที่อนุภาคเคลื่อนที่ จากนั้นให้เราดูว่าสนามแม่เหล็กมีทิศไปทางไหนพุ่งเข้าหรือพุ่งออกถ้าพุ่งเข้าก็กำเข้ามาด้านในกำเข้ามาด้านในจากนั้นคำตอบก็คือนิ้วโป้งของเราครับก็คือทิศของแรงที่กระทำ งงไหมงงไหมเอ่ย มาดูตัวอย่างครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆนักเรียนมาดูตัวอย่างนี้ก็ได้ โอเคครับนักเรียนดูอย่างนี้อันนี้เป็นประจุอะไรครับนักเรียนอันนี้เป็นประจุบวกใช่ไหมครับประจุบวกใช้กดมือไหนประจุบวกใช้กดมือขวาใช่ไหมครับนักเรียน วิธีการก็ง่ายๆครับ ก็แหย่มือขวาเข้าไปตามที่ทิศที่ ประจุเคลื่อนที่ครับเห็นลูกศรสีแดงไหมเห็นลูกศรสีแดงไหมตรงนี้ครับลูกศรสีแดงบอกว่าไงประจุเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมครับเนี่ยประจุเคลื่อนที่ไปทางขวาเคลื่อนที่ไปทางขวานักเรียนก็แหย่ไปเลยครับนักเรียนก็แหย่ไปเลย นักเรียนก็แย่ไปเลยแย่ไปทางขวาครับเห็นไหมทิศที่ประจุเคลื่อนที่แย่ไปทางขวาเลยจากนั้นสนามแม่เหล็กครับนักเรียนเป็นเครื่องหมายจุดสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออก เครื่องหมายจุดแสดงว่าพุ่งออก พุ่งออกจากกระดาษนักเรียนก็ตบออกไปด้านนอกครับนักเรียนตบออกไปด้านนอกเนี่ยตบออกมาด้านนอกเห็นไหมครูตบออกมาด้านนอกครูไม่ได้ตบเข้ากระดาษเนาะ ครูตบออกมาด้านนอกครับปุ๊บตบออกมาด้านนอกเลย แสดงว่าทิศที่แรงกระทำก็ต้องมีทิศลงด้านล่างทันไหมเอ่ย อีกครั้งเนาะประจุบวกใช้กดมือขวาครับนักเรียนแย่มือขวาไปเลยแย่ไปเลย แย่ไปเลยเนาะ สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออกเนาะสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออกนักเรียนก็ตบออกมาด้านนอกครับตบออกมาด้านนอกเนี่ยตบออกมาด้านนอกเห็นไหม ดังนั้นทิศที่แรงกระทำก็เลยมีทิศลงด้านล่างครับ แสดงว่ามีแรงที่กระทำกับประจุเนี่ยมีทิศ ลงด้านล่าง จากที่มันเคลื่อนที่ตรงๆพอแรงที่กระทำมีทิศลงด้านล่างประจุมันก็ค่อยๆเบนลงด้านล่างแบบนี้ครับนักเรียน ประจุมันก็ค่อยๆเบนลงด้านล่างเห็นไหม ไม่ยากใช่ไหมครับประจุบวกใช้มือขวาประจุลบใช้มือซ้าย ถ้าไม่ทันอย่าลืมเนาะกรอวิดีโอสั้นๆนะครับ โอเคนักเรียนมาดูอีกรูปนึงรูปนี้ก็ได้ รูปนี้เป็นประจุอะไรประจุลบใช้กดมือซ้ายใช้มือซ้ายบ้างนักเรียนใช้มือซ้าย ประจุลบครับข้อนี้นักเรียนนักเรียนแหย่นิ้วเลยนักเรียนแหย่ได้เลย ข้อนี้ครับประจุลบใช้มือซ้ายแหย่ตามทิศที่ประจุเคลื่อนที่เลยแหย่ไปเลยแหย่ไปเลยครูแหย่ไปแล้วเนาะนักเรียน ครูแหย่ไปแล้วนะ จากนั้นครับให้นักเรียนดูว่าสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออก เครื่องหมายกากบาท สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าพุ่งเข้ากระดาษนักเรียนก็ตบลงบนกระดาษเลยตบเลยตบเข้าไปเห็นไหมครูตบเข้าหากระดาษเนี่ยตบปุ๊บ ตบเข้าหากระดาษเนาะครูตบเข้าหากระดาษเห็นไหมครับแสดงว่าทิศที่ประจุเบนก็คือลงด้าน ล่าง ไม่ทันดูอีกรอบนึง ข้อนี้ครับประจุมีทิศยังไงประจุมีทิศไปทางขวาใช่ไหมครับนักเรียนนักเรียนก็แย่ไปเลยครับแย่ไปเลยแย่ไปเลย แย่ไปเลย จากนั้นให้นักเรียนดูว่าสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออกมีทิศพุ่งเข้าใช่ไหมครับเครื่องหมายกากบาทคือพุ่งเข้า นักเรียนตบลงไปบนกระดาษเลยตบเลยตบ ตบปุ๊บบนกระดาษ จะเห็นว่านิ้วโป้งมีทิศลงด้านล่าง แสดงว่าแรงที่กระทำกับประจุลบ แรงที่กระทำกับไอประจุลบครับก็จะต้องมีทิศลงด้านล่าง แรงที่กระทำมีทิศลงด้านล่างประจุก็ต้องเบน ลงด้านล่าง เห็นไหมครับยากไหมเอ่ยเนาะประจุบวกกับประจุลบเนาะนักเรียนลองไปทบทวนกันดูนะครับไม่ยากนะครับ สรุปสั้นๆครับ นิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกันชี้ไปยังทิศที่ประจุเคลื่อนที่ชี้ไปยังทิศที่ประจุเคลื่อนที่เนาะชี้ไปยังทิศที่ประจุเคลื่อนที่เห็นไหมประจุเคลื่อนที่ทางนี้ก็ชี้ไปเลยชี้ไปเลย สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหรือพุ่งออกข้อนี้ พุ่งเข้าก็กำเข้าไปกำเข้าไป กำเข้าไปแสดงว่าแรงที่กระทำมีทิศลงด้านล่าง ประจุก็เลยเบนลงด้านล่างนั่นเองเนาะเห็นไหมครับ แรงที่กระทำมีทิศลงด้านล่างประจุก็เลยเบนลงด้านล่างเนาะนะครับโอเคหวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นเนาะนะครับมันทบทวนนะครับมันจะช่วยได้ครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย